เมื่อสองเกลออยากขับรถเที่ยวชมธรรมชาติ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น รถวิบากของพวกเขาดับสนิทกลางป่าลึก ท่ามกลางความมืดที่ไม่เหลือแสงใดให้พึ่งพา เสียงกระซิบและเงาดำลึกลับ เริ่มโอบล้อมพวกเขาทีละน้อย และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า อาจไม่ใช่ทางกลับออกจากป่า แต่คือฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม เงามืดกลางป่าใหญ่ ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมหนาทึบ แสงจันทร์ลอดผ่านเพียงเล็กน้อย พอให้เห็นเส้นทางลางๆ เกียร์และเมธสองเพื่อนซี้ที่ชอบผจญภัย ขี่รถวิบากคู่ใจลัดเลาะเข้ามาในป่าใหญ่ตั้งแต่บ่าย ทั้งคู่หัวเราะอย่างคึกคะนอง ไม่ได้สนใจเลยว่าเส้นทางที่ลึกเข้ามานี้ กลับไม่มีเครื่องหมายบอกทางใดๆ เวลาล่วงจนฟ้าเริ่มหม่นลง รถของเกียร์ที่ขี่นำอยู่ กลับสะดุด เสียงเครื่องกระตุกดังขึ้นที ก่อนจะดับสนิท เมธเรียบจอดข้างๆ แล้วช่วยกันสตาร์ทใหม่ แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เสียงเครื่องก็เงียบงัน ราวกับพลังงานทุกอย่างถูกสูบออกไปพร้อมกัน รอบด้านเงียบกว่าปกติ จนเกียร์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เขาเหลือบมองเพื่อน แล้วเห็นสายตาเมธที่เริ่มไม่มั่นคง ทั้งสองจึงตัดสินใจหาที่พักพิงใกล้ๆ ก่อกองไฟเล็กๆ หวังไล่ความมืด แต่เปลวไฟกลับส่องเงาต้นไม้สูงใหญ่รอบด้านให้ดูบิดเบี้ยว เหมือนมีผู้คนยืนล้อมอยู่ ยิ่งดึก ความเงียบกลับแปลเปลี่ยนเป็นเสียงกิ่งไม้หักดังแผ่ว เกียร์หันขวับไปทันที เห็นเพียงเงาดำผอมยาวเลื้อยหลบหลังต้นไม้ เงานั้นไม่เหมือนสัตว์ หากเคลื่อนไหวช้าๆแบบไร้น้ำหนัก ราวกับลอยมา เมธตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่ดังพร้อมกันราวกับถูกสั่ง รอบกองไฟ เงาดำเริ่มทยอยปรากฏมากขึ้น บางเงาสูงผิดธรรมชาติ บางเงาเล็กแต่หัวโตจนผิดสัดส่วน ลมพัดทำให้เปลวไฟสั่น เงาพวกนั้นขยับเข้ามาทีละน้อย พร้อมเสียงกระซิบประหลาดดังรอบทิศ เป็นภาษาแปลกหูผสมเสียงหายใจหนัก เมธยกไฟฉายส่องไป แต่ทุกครั้งที่แสงกวาดผ่านเงาก็หายไป ทว่าเพียงเลื่อนแสงออก สิ่งเหล่านั้นกลับปรากฏใกล้กว่าเดิม แล้วเงาหนึ่งก็เดินออกมาให้เห็นชัด ใบหน้าขาวซีดไร้ดวงตา ปากยาวฉีกเปื้อนคราบดำ ร่างก้มงอเหมือนกระดูกหัก ส่งเสียงหัวเราะแหบพร่า ก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ เกียร์กับเมธถอยหลังจนแทบชนกัน กองไฟตรงกลางก็ดับลงในชั่วพริบตา ราวกับมีใครมาขยี้ด้วยมือเปล่า ทันใดนั้นความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงฝีเท้า เสียงหายใจ เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันรอบป่า เกียร์กำมุนไฟฉายไว้แน่นจนสั่น เมธรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นชื้นเบารดต้นคอ ทั้งคู่ยืนตัวแข็งงัน และเสียงหัวเราะนั้นก็ดังก้องขึ้นอีกครั้ง ราวกับทั้งป่ากำลังหัวเราะเยาะพวกเขา เสียงหัวเราะแหบพร่าแทรกมากับความมืดกดดัน เกียร์กำไฟฉายไว้แน่น มือสั่นจนแสงกวัดแกว่งไปมา เผยให้เห็นต้นไม้สูงใหญ่ที่บิดเบี้ยวคล้ายร่างมนุษย์ยืนอ้าปากเงียบงัน เมธพยายามสะกดใจไม่ให้วิ่ง แต่ความกลัวกลับกัดกินทุกเส้นประสาท ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเร็วกว่าทุกครั้ง เงาดำรูปร่างสูงใหญ่โผล่พรวดออกมาจากด้านหลัง มันพุ่งเข้าหาเมธจนเขาแทบล้ม เกียร์ส่องไฟฉายใส่เต็มแรง ร่างนั้นชะงักไปครู่เดียวก่อนจะหายวับไป แต่เสียงกระซิบรอบตัวกลับดังถี่ขึ้น ราวกับกำลังหัวเราะเยาะ พวกมันไม่ยอมให้เราออกไป เมธพึมพำเสียงสั่น เกียร์พยายามลากเพื่อนวิ่งออกห่างจากจุดกองไฟที่มืดสนิท เสียงกิ่งไม้หักดังไล่หลังมาเรื่อยๆ ถูกย่างก้าวเหมือนมีใครก้าวตาม สอนทับเป็นสิบ เป็นร้อย เสียงหายใจชื้นๆดังรดต้นคอ ราวกับอยู่แค่เอื้อมมือ ทั้งคู่วิ่งไปจนสะดุดล้มที่ลานหิน เงามืดหลายร่างโผล่ขึ้นพร้อมกันรอบตัว เสียงหัวเราะประสานกันดังแสบแก้วหู ดวงตาไร้ตาขาวปรากฏกลางความมืด หลอมเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เมธกรีดร้องสุดเสียง เกียร์คว้าหินขึ้นมาขว้างใส่โดยไม่รู้จะทำอะไรอีก แสงจันทร์สาดลอดกิ่งไม้ลงมาพอดี เผยให้เห็นร่างเงาที่บิดเบี้ยวเต็มไปหมด บางร่างหัวห้อยผิดทิศ บางร่างเดินถอยหลังแต่กลับเข้ามาใกล้ เสียงเนื้อเสียดสีกับพื้นดังก้องขนลุก ทุกอย่างประดังเข้ามาจนเกียร์กับเมธแทบสิ้นหวัง แล้วจู่ๆ เสียงแหลมเสียงกรีดอากาศก็ดังขึ้นจากความมืด เงาทั้งหมดหยุดชะงักพร้อมกัน ก่อนจะหันหน้าขาวซีดไปทางเดียวกัน ราวกับมีบางสิ่งที่เหนือกว่ากำลังสั่ง พริบตานั้น เกียร์คว้าแขนเพื่อนแล้วพากันวิ่งสุดแรง ฝ่าเงาเถาวัลย์หนามและโคลนอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาวิ่งไปจนเสียงกระซิบเริ่มเบาลง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงในอก ลมหายใจหนักดังสะท้อนก้องในความเงียบ ทั้งคู่หยุดหอบหายใจที่เชิงเขาและสุดทางเดิน แต่ยังไม่กล้าพูดอะไรออกมา เพราะกลัวว่าเสียงใดๆจะเรียกสิ่งนั้นกลับมาอีกครั้ง ในความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง มีเพียงสิ่งเดียวที่ชัดเจนอยู่ในใจของทั้งเกียร์และเมธ คืนนี้พวกเขาแทบเอาชีวิตไม่รอด และยังติดอยู่กลางป่าที่ไม่มีใครรู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหน
เกียร์กับเมธยังคงนั่งหอบหายใจอยู่ใต้เชิงเขา ความมืดโอบล้อมราวกับผืนผ้าดำทึบ เสียงหัวใจเต้นแรงยังดังไม่หาย ทว่าความเงียบที่ตามมากลับกดดันยิ่งกว่าเสียงหัวเราะของเงาลึกลับเสียอีก ราวกับทั้งป่ากำลังจ้องมองพวกเขาอย่างใจเย็น รอเพียงจังหวะที่เผลอ เราต้องหาทางออกให้เจอคืนนี้ เกียร์พูดเสียงสั่น เมธพยักหน้า แต่ในแววตายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทั้งคู่เดินต่อไปในความมืดโดยมีไฟฉายเป็นเพียงแสงเดียวที่คอยนำทาง แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งเหมือนวนกลับมาที่เดิม ต้นไม้ต้นใหญ่รูปร่างบิดเบี้ยวต้นนั้นปรากฏขึ้นซ้ำๆ จนทั้งสองเริ่มแน่ใจว่ามีบางอย่างบิดเบือนเส้นทางของพวกเขา ระหว่างก้าวเดิน เสียงฝีเท้าแปลกประหลาดดังขึ้นข้างหลัง จังหวะช้า หนัก และลากยาว พวกเขาหันขวับไป แต่แสงไฟส่องเจอเพียงป่าที่เงียบสงัด แต่เสียงนั้นยังคงตามไม่ห่าง ราวกับบางสิ่งกำลังเดินอยู่ข้างหลังทุกก้าวที่พวกเขาเดิน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะที่ได้ยินมาตลอดดังใกล้เสียจนเหมือนอยู่ข้างหู เกียร์หันฉับไปเจอใบหน้าซีดไร้ตาลอยอยู่ตรงหน้า แสงไฟส่องให้เห็นปากที่ฉีกยาวกำลังอ้ากว้างราวจะกลืนเขาในพริบตา เมธคว้าแขนเพื่อนลากวิ่งสุดแรง เสียงหัวเราะก้องสะท้อนทั่วป่าเหมือนฝูงปีศาจกำลังไล่หลัง ทั้งคู่วิ่งจนปอดแทบระเบิด ผ่านโคลนหนืด ผ่านเถาวัลย์ที่เกี่ยวขา เลือดซึมจากรอยขีดข่วน แต่ไม่หยุด เพราะด้านหลังเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง เสียงหัวเราะ และเสียงฝีเท้าที่ซ้อนทับกันจนป่าแทบสั่นสะเทือน จนกระทั่งสายตาพวกเขาสะดุดกับแสงริบหรี่สีอมส้มไกลๆ เกียร์กัดฟันลากเมธตรงไป และพบว่าเป็นกระท่อมไม้ร้างอยู่กลางป่า ประตูแง้มเล็กน้อย ทั้งคู่ผลักเข้าไปทันที ปิดประตูลงแล้วพิงไว้ หอบหายใจอย่างเอาชีวิตรอด แต่ในความเงียบของกระท่อมกลับมีเสียง ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ดังขึ้นจากมุมมืด เมื่อไฟฉายส่องไป ทั้งคู่เห็นเก้าอี้โยกเก่าขยับเองช้าๆ และเงาสีดำกำลังคืบคลานอยู่บนเพดานเหนือหัว เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังรอบห้องราวกับใครกำลังท่องบทสวดประหลาดอะไรบางอย่าง พวกเขาไม่รอช้า รีบเปิดประตูหนีออกมาอีกครั้ง และเหมือนชะตาเล่นตลก พ้นจากประตูเพียงไม่กี่ก้าว ความมืดรอบตัวกลับสลายไป แทนที่ด้วยแสงอรุณสีทองแรกของวันใหม่ สายลมเย็นเช้าพัดผ่านทำให้ทั้งสองแถบทรุดลงกับพื้นด้วยความโล่งอก เบื้องหน้าเป็นเส้นทางดินเล็กๆ ที่ทอดยาวออกจากป่าใหญ่ไปยังทุ่งโล่ง เกียร์กับเมธหันมองกลับไป ป่าที่พวกเขาเพิ่งหนีตายออกมาเงียบสงัด ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเงาดำ และไม่มีแม้แต่ร่องรอยว่ามีสิ่งผิดปกติอยู่ที่นั่น ทั้งสองสบตากัน ต่างก็รู้ว่า สิ่งที่เจอมาไม่ใช่ภาพฝัน มันคือความจริงที่ไม่มีวันลืม และไม่มีวันเล่าให้ใครฟังจนหมดได้ เพราะไม่มีใครจะเชื่อ แต่สิ่งเดียวที่แน่ชัดคือ พวกเขาทั้งคู่แทบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็รอดกลับมาได้อย่างปลอดภัย